ตายไหวแท้
เอื้อ เอื้อ เน่าเลยกู
ไปเกิดเมืองอันนี้นะ
เมืองไหน
กลางอ่ะ F F F O R
อ๋อฟอร์ด
T อ่ะ
อ่ะเกิดแล้วเพื่อนเกิดแล้ว ทำไมค่าหัวกูมีแค่12 บาทเอง ขอซื้อยาก่อนขอซื้อยาก่อน ซื้อยาโอเค ไอ้ดิวมันขายหนังตรงไหนว่าขายหนังอ่ะ กูเป็นพ่อค้าเถื่อนนะเพื่อน
โอ้ยกูอยากได้อันนั้นว่ะปืนนั้น900อยากได้ปืนนั้นเอง
ไอ้ดิวมันขายตรงไหนมึงอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
กูต้องสืบไงแล้วล่ะ พวกกูอยู่เมืองที่กูบอกมึงไง
กูมี100 กว่าบาท122 บาทอ่ะ นี่เป็นกระสุนเหรอ นี่เป็นกระสุนนะแล้วอันนี้คือ
150ดีกว่า
อ๋อที่เก็บกระสุนใช่ไหม Post ammo ซื้อจนเต็มแล้วเหรอ ใครมันยิงกันแถวนี้ปุ้งปังปุ้งปังวะ
เฮ้ยกูไหนเนี่ย
กูอยู่ข้างบนน่ะ
บนไหนวะ
บนเนี้ย
ไอ้กูเจอบ้านตัวสีดำแล้ว ของใครอะครับไม่มีอะไร
ใครวะ
โล่นะ
ไอ้ดิวมึงอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนเนี่ย
มาตรงไหนเนี่ยไม่ต้องมี
มึงอยู่ไหน อุ้ยกูอยู่นู่นเลย
กูมาต้องหน่อยด้วย เดี๋ยวกูกำลังเข้าไปในเมืองไหน
กูกำลังจะเข้าไปในเมืองกลางเพื่อนเมืองกลาง
ไอ้ตรงนั้นน่ะนะไอ้ ตรงนี้เนี่ยนะ
เออเมืองกลางเลยอ่ะ มาแล้วมาแล้วกูจะนำเพื่อนจริงจริงจริง เอาม้ากู เอาม้ากู ไอ้ดิวกูใส่กับนายอำเภอใส่กับนายอำเภอ อุ้ยอุ้ย เอือตายวิ่งก็ใส่มันทำไมวะ
มันฆ่ากู
กูโดนฆ่าไอ้ดิวเกิดเมืองบนสุดเพื่อนเมืองบนสุดเลย
อะไรเห็นจะมา
ได้เลย เอาไอ้ดิวก็เกิดเมืองเดียวกันนี่ ไอ้ดิวตอนนี้กูโคตรอยากรู้ที่ซื้อนั้นเลยไอ้ที่ขายหนังสัตว์อะ โอเคเรามาอยู่บนรถไฟแล้ว เก็บเงินนะ เออแล้วทำไมกูเก็บได้แค่40 บาทวะกระเป๋าตังค์กูน้อยเกินอะ โอ้ไม่แย่ว่ะไอ้ดิว กูเก็บตังค์ได้นิดเดียวเองอะปล้นรถไฟมันเป็นแผนที่แย่มาก ถ้าจะปล้นรถไฟจริงๆกูคงต้องไปอันนั้นอะไอ้ดิว ไป ซื้อกระเป๋าอะ รถไฟเยอะแล้วรถไฟเยอะแล้ว มีคนกำลังจะเข้ามาอีก เอ้าทำไมต้องฆ่าแล้วมึงอยู่ไหนอะอ๋อ ทำไมมึงต้องฆ่าคนวะไม่เข้าใจ โอเคกูได้ตังค์40 บาทแล้วกูซื้อได้อีกกูเก็บได้อีกแล้ว เก็บเพิ่มได้ ดูว่ามีคนเข้ามาว่ะ สู้คนเหรอ เอ้าเฮ้ยแล้วไม่บอกว่า เจ็บมากเลย โอ้โห อุ้ยอุ้ยระเบิดระเบิดไอ้ดิว เต็มแล้วกระเป๋ากูเต็มกระเป๋ากูเต็ม เดี๋ยว รถไฟใกล้ใกล้ใกล้ออกแล้วใกล้ใกล้หายไปแล้วเดี๋ยวล่ามแถวนี้เลยดิว ชุบ มึงทำอะไรแถวนี้อ่ะ ไอ้ดิวระวังดิวรอตังหายก่อนรอตังหายก่อนรอตังกูหายก่อน รอ40 บาทโอเคได้แล้วรอ40 บาทมันได้เก็บกระเป๋าเก็บใส่กระเป๋าแล้วก็ปล้นต่อเลย ดิวปล้นต่อปล้นต่อปล้นต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอคนเจอคน ไอ้ดิวช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยแม่งยิงกูอยู่
ที่ผ่านกูทะลุเข้ามาในประตู
อ้าย reload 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 ยิงไม่โดนโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วสองนัดสองนัด ยัดมันยัดมันเอากระสุนยัดปากมาเลย
มันอยู่ตรงไหนวะ
อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ เออมันจะตายมันจะตายเรา ตามมันไปตามมันไป
เข้าทำกูชาร์จก่อน เดี๋ยวเครียด
ที่นี่แม่งที่นี่แม่งตีแน่
โอ้ยแดง
มึงหลบหลังคน มึงหลบหลัง
โอ้ แดงโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ย
<laughs> ฮะเอาทำไมมึงชื่อเนี่ย <laughs> ทำไมมึงไม่ชื่อแดงอ่ะ
มึงจะรู้ไหม
<laughs>
โอ้กูรู้ว่าไอ้แดงมึงอยากลบล้างชื่อแดงมาก
ไม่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 
กูเห็นว่ามันได้เสียตังค์กูก็เลย ไม่รู้ไงว่ามันคืออะไรกูก็เลยลองกดดู
มึง
ตังค์กูก็หายไปเลย
กดตรงไหนอ่ะ
ไปที่ ตรงธนาคารหรือว่าอะไรนี่แหละแล้วกูก็เดินไม่ใช่ไปที่คุกเว้ย ไปที่คุกแล้วก็เดินไป เดินเข้าไปแล้วมันจะมีให้จ่ายตังค์
ไอเดียวช่วยกูด้วยมาจับกูไปแล้วกูจะไปปลดอ่ะ
มึงยอมจ่ายตังค์ดิ
ครับครับครับ ครับผมให้เงินครับผมให้เงิน นี่เนี่ยปล่อยตัวแม่งเลย แล้วแม่งก็จับกูอีกคืออะไรเนี่ยหยุด
แดงมึงอยู่ไหนอะ
ช่วยกูด้วยยา มึงจะจับกูทำไมไอ้ดิวช่วยกูด้วยมันลากกูไปแล้วพ่อกูมาแล้ว
อ๋อแดงกูเห็นมึงกูเห็นแล้ว
ช่วยกูด้วย มันเอามุกกูมาขังอ่ะ
เอามันเอามึงไปไหนแล้วเนี่ย
ไอ้ช่วยกูด้วยกูจะไอ้ คือมึงจะจับให้กูอันนี้ไม่ได้นะเฮ้ย ยิงมันหน่อย <laughs> ช่วยด้วย คือมึงจะไถ่เงินกูอย่างนี้ใช่ไหม
ตกใจไว้นี่ไม่
เชนี่ ไอ้ดิวขึ้นมาปลดก่อน
อยู่ไหนวะทำไมกูมองไม่เห็นนะ
เนี่ย โอ๊ยโอ๊ยขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ผมให้เงินแล้วขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ผมขอโทษอย่ายิงผม กูขอโทษกูขอโทษกูไปแล้วอย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งกู ไอ้ดิวคุกอยู่ตรงไหนคุกอยู่ตรงไหนบอกกูก่อนเปิด แล้วมึงก็จะถ่ายตังกู เจอ คุกอยู่ไหนอะคุกอยู่ไหนกูต้องการที่จะปลดไอ้ดิวช่วยกูด้วย ไอ้ดิว เนี่ย ฆ่ามันไม่ใช่ฆ่ากูฆ่ามัน ไม่ไถเงินกู มันไถเงินกูไป2 รอบแล้ว
ไอเทนมาเร็ว
เย้ เอื้อ มึงหิ้วตัวกูไปไหนอะ
กูจะพามึงไปอะดิ
กลับบ้านนะ
นี่อะดิ
เดี๋ยวกูใกล้เลิกแล้วมึง แล้วกูจะไปมอบตัวยังไงกูขยับไม่ได้
มึงกดคอนมึงกดคอน
โอ้กูต้องเสียตังค์อ่ะ เหี้ยตั้ง 6 บาท
เออยอมไปเถอะไอ้เทส
ค่าหัวกูต้อง 29 แล้วนะ
แต่มันต้อง
จะได้บ่
เออไอ้เทสเอาเลย
ผันตัวเป็นคนดี ผมจะผันตัวเป็นคนดีครับคุณ ย่า มึงด้วยเดียวมึงยังชื่อแดงอยู่เลย
พูดมานี่คือเป็นเองเนี่ย
เฮ้ย